ท่านผู้ชมครับธำรงค์มาแล้ววันนี้มาที่หอศิลป์เชียงรายนะครับ ช่วงนี้มีการจัดแสดงผลงานของศิลปิน ระดับแนวหน้า 10 ท่านด้วยกัน เป็นผลงานที่ให้ศิลปินได้นำภาพขนาดใหญ่ที่ตัวเองสร้างจากปลายพู่กันจากการประดิษฐ์ประดอยนะ ซึ่งใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้ภาพแต่ละภาพบางที ต้องเป็นปีเลยนะสะสมแต้มเรื่อยๆภาพเรื่อยๆนะครับ วันนี้มีการจัดแสดงที่หอศิลป์ นะครับศิลปะร่วมสมัย อาคารตึกที่มีสีขาวกับสีดำอยู่ข้างหลังผมนะครับ เป็นที่จัดแสดงผลงานของศิลปิน ระดับแนวหน้า 10 ท่านด้วยกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ จะนำเสนอแสดงให้เห็นที่ชั้นล่างนะครับ แล้วก็ ใครก็ตามที่ผ่านมาทางเส้นทางก่อนจะถึงสนามบินเชียงรายนะครับ เดินเข้าไป ข้างในนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวชวนท่านผู้ชมมาดูแต่ละภาพนะครับ มาดูภาพนี้ฮะ ภาพนี้คนวาดเนี่ยคือท่านอาจารย์พานทองแสงจันทร์ นะครับ ท่านใช้ชื่อภาพว่าพระพุทธเจ้า 2020 นะครับ ภาพนี้นะครับใช้ ผ้าใบ แล้วก็วาดด้วยสีอะคริลิกนะครับ นี่คือพระพุทธเจ้า 2020 จะมองเห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่สวยมาก ใครที่มองเห็นภาพนี้จะรู้สึกสวยมาก แล้วก็จะมี การแสดง อะไรนะฮะมุมต่างๆของภาพเนี่ย คนที่ดูจะมีจินตนาการจะมี ความรู้สึกต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่จะมองนะครับ นี่ก็เป็นภาพหนึ่งซึ่งสวยงาม ภาพที่เราคุ้นก็คือใบหน้าของพระพุทธเจ้านะครับ แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ตามใบหน้านี่เป็นอะไรเนี่ยก็ ดูกันนะครับ ดูภาพต่อไปครับ ภาพนี้เป็นเศียรพระพุทธรูปเหมือนประมาณว่าอยู่ครึ่งน้ำ เดี๋ยวมาดูเจ้าของภาพก่อนนะครับ เจ้าของภาพคือท่าน ศิลปินที่ชื่อว่าแสง พานทองแสงจันทร์นะครับ ก็พระพุทธเจ้า 2020 เหมือนกัน เป็นสีอะคริลิกบนผ้าใบ เนี่ยฮะ ดูสิครับ ผมจะถอยให้ดูถอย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  ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะพระพุทธเจ้าครึ่งหนึ่งข้างบนนั้นก็จะเป็นเทพทั้งหลายอยู่เต็มไปหมด ส่วนครึ่งล่างเนี่ยก็จะเป็นน้ำก็มองดูนะครับ ประมาณว่าพระพุทธเจ้า จมน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง พระพุทธรูปนะไม่ใช่พุทธเจ้าพระพุทธรูปจมน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ มาดูภาพนี้ครับ ภาพนี้เป็นอะไรเราก็ไม่เข้าใจ นะครับ คนวาดก็คนเดียวกันนะฮะคนเดียวกันเมื่อสักครู่นี้คือท่านอาจารย์พานทอง ผมว่าเป็นจินตนาการที่ล้ำลึก เป็นการวาดภาพที่อาจจะเป็นการเขียนจากจินตนาการ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะครับ แต่เจ้าของภาพน่าจะเข้าใจชัดเจนมาก <coughs> ท่านอาจารย์อภิรักษ์นะครับ ท่านใช้ชื่อภาพว่า ต้นมะกอกชูแบในสวน นี่ครับ ส่วนนี้ ฮะ นี่ฮะต้นมะกอกของท่านนะครับ เหมือนมีชีวิตนะฮะ แต่จริงๆเป็นภาพที่เกิดจากปลายพู่กันนะครับ ดูให้เต็มฮะ ดูให้เต็ม ถอยผมจะถอยให้ดูให้เต็ม เราดูได้ครึ่งหนึ่งของจอภาพนะครับ ถ้าเต็มโน่น ไปถึงโน่นนะฮะ เอาว่าถอยผมจะถอยให้ดูให้เต็ม นี่ครับ ดูกันเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ ว่าต้นมะกอกของศิลปินท่านนี้ ท่านหมายความว่ายังไง แต่ถามว่าสำหรับคนเราซึ่งไม่เข้าใจศิลปะเนี่ยนะ สวยมากครับ สวยมาก ท่านดูโคนต้น โคนต้นที่เก่าแก่ถ้าเป็นต้นไม้ไปประดับสวนไร่กาแฟ <laughs> นะสวนกาแฟสักที่หนึ่งเนี่ยกินกาแฟอร่อยมากนะครับเนี่ยครับเป็นภาพวาดจริงๆก็คือนี่มีลายเซ็นของท่านด้วยนะครับนี่ฮะมีลายเซ็นของคนเขียนคนวาดนะครับ ก็จะเห็นว่าปลายพู่กันละเอียดมากละเอียดมากนะครับนะฮะคนก็จะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับดูห้องต่อไปครับ ดูห้องต่อไป ดูห้องนี้ครับ เข้ามาดูห้องนี้ครับ โอ้โห ดูห้องนี้ฮะ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ที่ผนังสวยงามมากนะครับ เอาว่าเดี๋ยวจะพาท่านดูทีละภาพก็แล้วกัน มาดูภาพนี้ก่อน ท่านศิลปินชื่ออาจารย์ชาตะนะครับ ท่านเขียนภาพของท่านว่าเป็นฤดูควัน เผาด้วยไฟและเผาบนไม้ ผลงานของท่านก็จะเป็นการเอาไฟเนี่ยมาเผาไม้ มาเผาบนไม้ ก็จะเป็นรูปอย่างนี้ เป็นรูปอย่างนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นแผ่นกระดาน ตั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 10 กว่าแผ่น เรียงกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไฟเนี่ยมาเผาบนกระดานเนี่ยนะ เผาเป็นรูปเป็นลายสวย นะฮะ มองแล้วสวย แต่จริงๆ พอมันเป็นภาพกว้างใหญ่ทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้ เป็นวอลเปเปอร์อย่างสวยเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครที่เอาไปประดับ ร้านกาแฟนะ แล้วก็ผลงานที่เป็นผลงานชิ้นเดียวในโลกด้วย ไม่ใช่ไปก๊อปปี้มาจากที่อื่น ไม่ใช่ไป ถ่ายมาแล้วก็เอามาแปะนะฮะ มันเป็นไม้กระดานจริงๆครับ จะดูรายละเอียดของไม้กระดานแต่ละแผ่นเนี่ย บางแผ่นนี่ดูเหมือนจะเป็นเหมือนแผ่นที่เราเคยเห็นเป็นม้าหัดม้านั่งอ่ะ เป็นแบบโซฟา พอมันเผามามันเป็นรูปร่างนี้ฮะ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนหันมาทางด้านนี้ ก็จะเป็นผลงานของไม้ที่เผาไฟเหมือนกันนะฮะ แต่ดูคือเป็น ยังไงฮะสวยไหมครับ <laughs> เห็นไหมฮะ คือเอาถ่านเนี่ยฮะมาห้อยอ่ะ นะครับ นี่ครับเอาถ่านเนี่ยมาห้อยเป็นโมบายอ่ะ เอาถ่านมาห้อยเป็นโมบายกั้นกับแผ่นไม้ที่อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นแผ่นไม้ที่ผ่านการเผา ก็ถ่านมาห้อยอย่างนี้ฮะ เห็นไหม เห็นไหม สวยไหมครับสวย สวยไหมครับ นะไม่ต้องอธิบาย ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรแต่ถามว่าสวยไหมสวยถ้าเห็นตามร้านอาหารหรือตาม สถานที่ ทั่วไปร้านกาแฟง่ายๆเลยก็จะ อยากนั่งกินกาแฟมากครับ ดูมุมนี้ฮะมุมนี้ นะครับ อาจารย์ชาตะเหมือนกัน ท่านบอกว่า ศิลปะจัดวาง คือเป็นศิลปะที่เอามาวาง อยู่ตรงมุมห้องตรงนี้นะครับ วางเฉยๆดูอาจไม่มีอะไรมากแต่พอเป็นภาพกว้างเข้าไป เนี่ยฮะเป็นภาพกว้างเข้าไป สวยมากครับสวย เนี่ยฮะแค่ไม้ธรรมดาครับ ไม้ธรรมดาเนี่ยนะเอามาวางพิงกับผนังเนี่ยนะ ไม้ธรรมดามาพิงกับผนังนะ งามนะครับ นะ ผมว่ามันอาจจะเป็นจากความเป็นนักศิลปินของเขาก็ได้ นะครับ ดอกไม้ของตะวัน นะครับดอกไม้ของตะวัน นี่ครับ เอาไม้มาเรียงมาพิงกับผนังธรรมดาเนี่ยแต่ดูสวย เนี่ย ดูสวยครับ ดูถนนครับ คนก็จะมา ชื่นชม ความงามของ ภาพวาดศิลปะที่อยู่ตามผนังนะครับ เนี่ยนะครับ ใครเข้ามาข้างในเนี่ยนอกจากบรรยากาศจะเย็นฉ่ำแล้วนะครับ เดินดูอะไรก็สบายตา แต่ที่อัศจรรย์คือผลงานที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นผลงานที่เกิดจากปลายพู่กัน นะครับ อันนี้ต่อไม้ อันนี้ต่อไม้นะครับ ก็ดอกไม้ที่เกิด จากไม้เนี่ยนะฮะ คือเอาไม้มาเป็นดอกอะเนาะ อันนั้นมันก็จะเป็นดอกอยู่ประมาณนี้ฮะ บางคนบอกว่าชื่อภาพศิลปะว่าเป็นดอกไม้มันดอกตรงไหนเห็นแต่เป็น ไม้ กิ่งไม้ธรรมดานะครับนี่ฮะดอกที่เป็นไม้ ไม้ที่เป็นดอก นะครับ ภาพนี้เป็นผลงานของอาจารย์พรหมาอินยาศรีนะครับท่านเป็นศิลปินเชียงรายที่มีชื่อเสียงมาก ท่าน ใช้ชื่อว่าดินแดนแห่งพุทธภูมิ ทำจากสีอะคริลิกบนผืนผ้าใบ ท่านจะสังเกตไหมครับนี่คือปลายพู่กันเล็กๆเนี่ยนะฮะจิ้มไปเป็นรูปประมาณว่าเหมือนโบสถ์ เหมือนโบสถ์เหมือนวิหาร นะครับหลายๆครั้งเข้าไปจน กลายเป็นโบสถ์เป็นวิหารแล้วก็นี่ไงครับ เยอะมากเยอะมาก เยอะขึ้นเรื่อยๆครับดูสิครับ นี่ฮะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ท่านดูนะดูครับ ดูครับ นะฮะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ นี่ครับ ความรู้สึกผมมองมันเหมือนเป็นภาพมันนูนนะ เหมือนมันนูนออกมาจากผืนผ้าใบเนี่ยครับ ไปโน่นเลยนะครับ เป็นลายขนาดใหญ่มากนะครับ อันนี้อาจารย์เสงี่ยมยารังสีนะครับ ร่มไม้ใหญ่ 2024 นะครับ ดูรายละเอียดของภาพก่อน เป็นการเอาสีมาแต้มโดยไม่ต้องใช้น้ำอะ ไม่ต้องใช้อะไรนะ ตัวละลายอะเอาสีมา ป้ายอะสีมาป้ายเลยครับเนี่ย แล้วนี่ครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห เหมือนมีชีวิตเลยครับ เหมือนมีชีวิตเลยครับ นะฮะ ฉากข้างหลังก็จะเป็นเหมือนวิหารอะไรอยู่ข้างหลังฮะเหมือน สวย เป็นที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ผมว่ามันน่าจะมี สถานที่จริงสักแห่งหนึ่ง แต่สีที่ป้ายอยู่ฮะดูรายละเอียดของสีก็ได้ครับ นะฮะ นี่ฮะ ดูรายละเอียดของสีที่เอามาป้ายนะครับ ป้ายครับผืนแผ่นผ้าใบนี่นะ ดูสิครับ โอ้โห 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 อันนี้ซากุระ ซากุระที่ชิบาตะ ผมว่ามันน่าจะมีสถานที่จริง แล้วท่านก็เอามาเขียนเป็น ภาพปลายพู่กันนะครับ อาจจะไม่ใช่พู่กันก็ได้ที่แต้มใส่ผนังเนี่ยฮะ ดูสิครับมันจะออกมาอย่างนี้เลย ดูครับ มันจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับสวยมาก ดูครับ ดูถ้ามองเป็นภาพกว้างแล้วมันก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ภาพอะไรเราเพิ่งเห็นนะครับ แต่มียับ มียักษ์มี มารอยู่เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ชื่อภาพ ธรรมะธรรมชาตินะครับ อาจารย์ธนงศักดิ์ปากหวานนะครับ ดูรายละเอียดของปลายพู่กันท่าน นะฮะ ดูสิครับ ธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติดู มีอะไรบ้างก็แล้วแต่คนจะจินตนาการคนจะมอง เหาะเหินเดินอากาศมีมหาสมุทรมีช้างมียักษ์ มีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้โห อันนี้ก็สวยงามนะครับ ใช้สีไม่กี่สีนะฮะสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล แต่ดูแล้วสวยมากครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นผลงานของอาจารย์สมลักษณ์ ท่านเอาดินน้ำท่วม ดินที่น้ำท่วมเชียงรายเป็นดินโคลนนะ เอามาทำเป็นภาพครับ เอาดินโคลนเนี่ยมาราดกับพื้นนะ แล้วก็ ยกมาเป็น แผ่น ก็จะได้ประมาณเนี่ย จินตนาการตามอารมณ์ก็แล้วกันว่ามันคือรูปอะไรแต่ที่ คนมีจินตนาการลึกไปกว่านั้นก็คือว่าเป็นดินโคลนที่ ปีที่แล้วอ่ะที่น้ำท่วมอ่ะ นะครับ แล้วก็พยายามจะล้างออก พยายามจะทิ้งพยายามจะล้างออกนะอาจารย์ท่านเอามาทำเป็นโคลน แล้วก็วาดรูป เป็นรูปนี้นะครับ อันนี้อาจารย์ทรงเดชนะครับทรงเดชทิพย์ทองท่าน เป็นศิลปินเชียงรายที่ ผลงานท่านจะออกมาเกี่ยวกับพระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะฮะคราวนี้ท่านเขียนพระพุทธเจ้า4พระองค์ ท่านดูรอยพู่กันลึกๆเล็กๆนะรอยพู่กันเล็กๆนะครับ ในภาพนี้จะเป็นพระพุทธเจ้า4พระองค์ซ้อนกันนะครับองค์แรกองค์เล็กอยู่ข้างหน้านะครับองค์ที่2องค์ที่3องค์ที่4องค์ที่4นะฮะอยู่ข้างหลัง นี่นะครับ ถ้ามองแบบให้มันเห็น กว้างๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นพระพุทธรูป4พระองค์ นะครับซ้อนกันเป็นองค์เดียว มุมนี้นะฮะ มุมนี้เป็นนครปารีสนะครับ สีดำนะฮะ ฝรั่งเศสนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนิดหน่อย นี่นะครับ ก็เป็น ตึกสัญลักษณ์นะครับ อาคารต่างๆที่ใครไปประเทศฝรั่งเศสก็จะเอาภาพนี้มาให้ดู นะครับ ผมไม่เคยไปก็คงไม่รู้ นะคนที่นำภาพนี้มาเสนอก็คือท่านอาจารย์สุวิทย์ใจป้อมนะครับ ท่าน บอกว่าเป็นปารีสนะฮะ เป็นปารีสฝรั่งเศส สวยครับ เหมาะแก่การเอาไปประดับผนัง นะฮะ จินตนาการลึกซึ้งมากครับ สวยงามนะครับ จริงๆคือเป็นสีดำ วาดทับกับ แผ่นสีขาวนะฮะก็จะสวยงามประมาณนี้ไม่ต้องใช้สีอื่นเลย มาดูผลงานของศิลปินท่านนี้นะครับ ท่านอาจารย์สมพงษ์สารทรัพย์นะครับ ท่านใช้ชื่อว่า กายทัศน์ 2021 มองเห็นร่างกาย ในยุค 2021 นะครับ ก็คือยุค ปัจจุบันนี้นะฮะ ภาพนี้ เริ่มจากการได้เห็น ตรงนี้นะครับ กะโหลกศีรษะ แล้วผมจะถอยให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถอยให้ดูเรื่อยๆ นี่ฮะ นี่เราดูแค่ ส่วนหนึ่งของภาพนะครับ ถ้ามองให้เห็นทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันคือร่างกายของมนุษย์นะครับ ซึ่ง เหลือแต่โครงกระดูก นอนอยู่ใต้ดินนะครับ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึง สิ่งที่ปรากฏอยู่รอบกายนะครับ จะมั่งมีร่ำรวยจะยากจนอย่างไรนะครับ สิ่งที่อยู่รอบกาย ก็อย่างที่เห็นนะฮะอะไรบ้างเราก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ดูพอดูออกนะครับว่าคืออะไรนะครับ นี่ฮะ มุมมองของนักศิลปินคนที่มองภาพศิลปะเนี่ยเขาจะมีจินตนาการที่ล้ำเลิศ นะครับ10 คน 10 มุมมอง ก็แล้วแต่ใครจะมองเห็นเป็นอะไรนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าฝีมือของคนวาดนี่ไม่ธรรมดา นี่เป็นภาพสีอะคริลิกนะครับ ผลงานของศิลปินทั้ง10ท่านนี้นะครับ ก็จะอยู่ให้ท่านได้ชม ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะ ก็เอาเป็นว่า ใครที่สนใจพวกความสวยงามศิลปะต่างๆ อย่างนี้ฮะก็สามารถที่จะมาชมได้นะครับ เอามาให้ท่านชมเพียงบางส่วน นะครับ ชั้นล่างชั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรดีๆ ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเอามาให้ท่านชมอีกนะครับ หลังจากที่เราได้ดูผลงานของศิลปินต่างๆ แล้วเราก็ถือโอกาสเดินออกมาเพื่อที่จะไปหาดูอะไรข้างนอกต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ธำรงค์มาแล้วมีประเด็นดีๆ เรื่องดีๆ มาให้ท่านชมเรื่อยๆ นะครับ